คุณกำลังฟังขายเดียพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกแล้วนะคะ กับช่องขายเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์การพัฒนาความคิด พัฒนาตนเอง เพื่อเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ ล้มไปข้างหน้าจนถึงเส้นชัย ดีกว่าล้มตกบันไดจนมืดแปดด้านนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องของความล้มเหลวกันค่ะ จริงๆเรื่องนี้คงไม่มีใครที่อยากจะพูดถึงจริงไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ความล้มเหลวและความสำเร็จนั้นมันก็ดันเป็นของคู่กันซะด้วยค่ะ เพราะก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น มันก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูก และผ่านการล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสำเร็จระดับโลกอย่างแจ็คหมา หรือว่าบุคคลสำคัญหลายๆท่าน บลาบลาบลา ต่างก็เคยประสบกับความล้มเหลวมาด้วยกันทั้งนั้น ไอเดียจะบอกว่าถ้าคุณอยากที่จะเริ่มทำอะไร แต่กลัวว่าจะล้มเหลวหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จ ให้คุณพลิกแพลงความคิดว่าเมื่อใดที่คุณล้มเหลว แสดงว่าคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วค่ะ และการที่เราต้องการจะทำอะไรสักอย่างนะคะ แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันเกิดล้มเหลวขึ้นมาค่ะ มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างในชีวิตของเราจะพังตามไปด้วยนะคะ เพียงแต่สิ่งที่เราทำนั้นมันแค่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ หรือที่เราหวังไว้ตั้งแต่ต้นก็เท่านั้นเองค่ะ ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้เช่นกัน ทำตัวให้เหมือนกับตุ๊กตาล้มลุกค่ะ ที่จะล้มหรือลุกก็ยังทำให้เรามีความสุขที่ได้ทำให้มันล้มและลุกขึ้นมาใช่ไหมล่ะคะ ไอเดียขอเล่าประสบการณ์การล้มเหลวของตัวเองให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ซึ่งบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดค่ะ แต่ไอเดียเป็นพวกสู้ไม่ถอยค่ะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง เพราะคิดว่าการล้มเหลวมันทำให้เราได้เรียนรู้ค่ะ เริ่มจากการที่ไอเดียเนี่ยสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าค่ะ ก็ซื้อสินค้ามาขาย แต่สินค้ามันขายไม่ได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจทิ้งไป หมดเงินไปหลายหมื่นเหมือนกันค่ะ ครั้งนั้น มันเลยทำให้เราได้เรียนรู้ว่าสินค้าอะไรอ่ะที่มันเป็นกระแส คือเขาไม่ได้ขายตัวสินค้าค่ะ คือสินค้าที่มันทำให้เรารวยที่เขาโฆษณาเนี่ย มันคือการขายฝันค่ะ เพราะคนที่ซื้อสินค้าไม่ได้ซื้อเพราะว่าสินค้ามันดีอะ แต่ซื้อเพราะว่าอยากรวย มันเลยทำให้สินค้าขายไม่ได้ แล้วก็ทำให้สินค้าล้นตลาดค่ะ หลังจากนั้นก็ยังไม่เข็ดนะคะ ก็ลองทำแบรนด์น้ำหอมของตัวเองขาย ลงทุนไป สรุปขายไม่ได้ค่ะ เพราะปัญหาสินค้าชำรุด แล้วก็ไม่ได้ทำการศึกษาเรื่องของน้ำหอมอย่างจริงจัง ไม่รู้ความต้องการของลูกค้า ไม่รู้การตลาด ไม่รู้อะไรเลยค่ะ แต่ก็อยากลองทำ มันเลยทำให้ไอเดียเนี่ยรู้ว่าการที่เราจะสร้างแบรนด์สินค้าขึ้นมาเองนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ คุณจะต้องเตรียมใจเตรียมกายมาด้วย หลังจากนั้นค่ะไอเดียก็เปลี่ยนแนวคิดเลยค่ะ หันมาขายสินค้าของคนอื่น แล้วก็รับเป็นค่าคอมมิชชั่นแทนค่ะ และนี่ก็เป็นผลมาจากที่เราอ่ะเคยล้มเหลวมาก่อน ทำให้เราเจอทางสว่าง หรือทางที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ค่ะ ไอเดียขอเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ทุกท่านที่ต้องการทำให้ความฝันที่หวังไว้เป็นจริงทุกท่านนะคะ พลังที่ยิ่งใหญ่มาจากพลังใจที่มีความสุขค่ะ เมื่อใดก็ตามที่จิตใจของคุณมีความสุข สิ่งที่คุณปรารถนานั้นก็จะเป็นจริงอย่างที่คุณต้องการได้ค่ะ ใจที่เป็นสุขไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าล้มเหลวสักกี่ครั้ง คุณก็จะก้าวข้ามมันไปได้อย่างสวยงาม พร้อมรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับฟังช่องขายเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าฟังแล้วชอบกดไลค์ ถ้าฟังแล้วใช่กดแชร์ แต่ถ้าอยากให้ดูแลก็กดติดตามมานะคะ ขอบคุณค่ะ